สวัสดีค่ะ ดิฉันนางฉวีวรรณ สารศรี ครูโรงเรียนบ้านท่าช้าง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และ 3 รายวิชาเกษตรเพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 108 คน จัดการเรียนการสอนตามรูปแบบพาราโมเดล โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ Plan ขั้นวางแผน ครูผู้สอนวิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และ 3 วางแผนการจัดทำใบงาน ใบความรู้ แบบฝึกหัด แบบทดสอบรายวิชาภาษาอังกฤษในทุกๆสัปดาห์ มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ เฟซบุ๊ก เพื่อติดต่อสื่อสารกับนักเรียนและผู้ปกครอง มีการกำหนดรับส่งเอกสารทุกๆวันจันทร์ของสัปดาห์ Action ขั้นปฏิบัติการ ในการจัดการเรียนการสอนได้ใช้รูปแบบ On Hand และออนไลน์
ภาษาอังกฤษ ศัพท์ คำศัพท์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า vocabulary นักเรียนออกเสียงคำนี้พร้อมกันนะคะ vocabulary เอาใหม่นะคะ vocabulary
ในการสอน On Hand นักเรียนศึกษาองค์ความรู้จากหนังสือเรียน ใบความรู้ ใบงาน ศึกษาจาก YouTube ที่ครูผู้สอนแนะนำ ลงในกลุ่ม Facebook เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักแสวงหาความรู้ รวมทั้งใช้โปรแกรมแปลภาษาเป็นสื่อในการเรียนและลงมือปฏิบัติตามที่ได้รับมอบหมาย ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนผ่านโปรแกรม Facebook Line เพื่อสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาในบทเรียน พัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน ได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพ รีวิว ขั้นสะท้อนผล ครูและนักเรียนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอน นำข้อเสนอแนะต่างๆ ทำการ PLC ระหว่างครูผู้สอน นำปัญหาวิธีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้เหมาะสมกับผู้เรียน Assessment ขั้นวัดและประเมินผล ครูผู้สอนตรวจใบงานแต่ละสัปดาห์ และมีการทดสอบการออกเสียงคำศัพท์
ค่ะวันนี้หนูจะมาท่องคำศัพท์ 12 ราศี 1. Aries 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 ราศีเมษ 2. Taurus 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 ราศีพฤษภ
Good afternoon, teacher. My name is วันวิสาธรมา My nickname นุ่มนิ่มค่ะ วันนี้จะมาอ่านคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่อง family member ค่ะ granddaughter granddaughter หลานสาว
มีการทดสอบออนไลน์ผ่านโปรแกรม Google Form เพื่อทดสอบประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของผู้เรียน สามารถวัดและประเมินผลตามสภาพจริงของการเรียนรู้ ผลการจัดการเรียนการสอน นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้เต็มตามศักยภาพ นักเรียนรู้จักแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง นักเรียนมีทักษะการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้จากการเรียนการสอนรูปแบบ on hand และออนไลน์ สื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน Line Facebook YouTube และทำแบบทดสอบจาก Google Form ปัญหาและอุปสรรค นักเรียนยังไม่เข้าใจในเนื้อหาเท่าที่ควร นักเรียนบางส่วนขาดอุปกรณ์สื่อสาร อินเทอร์เน็ตนักเรียนไม่เสถียรเท่าที่ควร นักเรียนส่งงานไม่ตรงตามกำหนดเวลา แนวทางแก้ไข ครูชี้แจงอธิบายขั้นตอนการทำใบงานในวันที่นักเรียนมารับใบงาน ครูโทรติดต่อนักเรียนเป็นรายบุคคล ส่งงานย้อนหลังลดภาระงานให้นักเรียนทำน้อยลง ครูผู้สอนศึกษารูปแบบวิธีการสอนสื่อเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อปรับใช้ให้เหมาะสมกับธรรมชาติของผู้เรียน